โป่งเด้อพี่น้องมื้อนี้มาตำข้าว
เอฟเฟกต์ โป่งมาอีกแล้ว
จ้ามื้อนี้พามาตำข้าวโป่ง ครกอันหยังกันครกมองติ
เขาเรียกครกโบราณค่ะครกโบราณ
ครกมองโบราณ ว่างอ่ะลงอันนี้ดิ
อืม
แต่ลงยูทูบเขาพันละเด้
นี่ รักเนาะเก่งหลาย
ได้แค่บาทได้แค่หมดแล้ว
อาตำก็ยิ้มแน่ยิ้มแม่อีพอเออหน้าบูดหน้าบึ้งแล้ว
ได้แค่เหรียญแล้ว ร้อยนึงค่ะ
หรือนางเอียงข้างหนึ่งแถนาง
เออ สาวเกาหลีมาตำข้าวโป่งนะ
เอ้ย นางตรงๆนะอย่าเอียงข้างเดียวไร
ไปเบิกใช้การ ขอธนาคาร เลยธนาคารเรา คนติดตามช่องที่ สบายเลย
ได้จะครกแล้ว
ก็ครบเดียวนี่แล้ว
เที่ยแล้ว
โป่งใส่หน้าผากกันนี่
แรกดีโอ้เราก็พานได้กินน้ำ
เฮ็ดไปมื้อนี้เขาหาครกแล้วเมื่อยแล้วขาลาแปงแซง
เที่ยวบนเลยล่ะเที่ยวบนเลย
ว่าสิบ่เฮ็ดอยู่นี่ เอาน้ำมาให้ก็เลยเฮ็ด
น้องข้าวหายมือก็เดี๋ยว
นี่หัวมันลง
ใครติดหน้าผาก บักหน้าไปนะบอ ขนาดที่ไกลๆ
แล้วเราง่ายไปไม่ตา
ยังโป่งห่อเนาะขนาดที่ไกลเป็นไหนยังโป่งห่อเนาะ
เพราะว่าจังได้
มันไปทางคนแต่แล้วมันมาทางข่อย ไปอยู่มันมาทาง
มันขึ้นเป็นมารับใส่
เดี๋ยวอันนั้นบักงาลงก่อนสิ
เดี๋ยว
หยิบบักงา
จุ๊บ
หยิบบักงาลงทางทางเต็มอยู่ ทางทาง โป่งขึ้น
มันขึ้นหนาวดิที่รถมาหนาวหนาวที่มาใส่ไหม
นี่ใส่ หมอลำพุ่นน่ะ
เออ
มันขึ้นมันถอดแก้บ่
จะไปผู้เดียว
บ่เขาอยู่เขาติดโทษกับพ่อกับมันมานอนพอไปคนฝั่งเลี้ยงว่าแบบมันนี่แล้วก็ไปนอนหลังบ้าน ผู้ใดตามเดิม ทำนาย
บรรยากาศว่าเห็นเจ้าอยู่ออกมาอยู่ว่ะ
แล้วถามใส่ตะปูขาเจ้า มาตัวน่าเลี้ยงว่าหนาเลยเขามาค่ะ ที่ขายมาบ้าน
ข่อยมา 6 ทุ่มกว่าเหรอ
อีเมียอะไร
20,000สิที่โตนั่น
อีหัวลุ้นอ่ะ
โตแล้วว่ะ
อีหัวลุ้นสิ
เออแม่น
อีเอามาน่ะ
อีเมียมันอยู่
เอาคือขาย
มันไปมันเมียก็ได้เขาก็ได้ลูกมันอีนั่นอะไร
ขายอีแม่ไหน
มันหลูห่างแล้วว่ะ
อีเมียใหญ่อยู่ห่างน้ำ
อีแม่หัวลุ้นแต่
อีเมียว่าตั้งแต่บ้าน
มันอยู่ลำเล่าหลูห่างแต่ว่าอยู่น้ำ
แล้วมันจกอ่ะปีละตัวละตัวมันตีออกแล้ว
มันเป็นน้ำ ผู้ใดขายอีหมูคือเจ้า
แต่มันเลี้ยงว่าขาวอ่านนั่นดิ
ฮะ อีหมูสิขาย อันหัวเดียวบ่เป็น
อีวัวน่ะมันขายน่ะตัวมีวัวขายตัวน้อย หัวจีที่ ตัวไม่ตัวขายจะโต
ขายตัวใดตัวเอามาทั้งคน
ตัวหอน
แม่มัน
ตัวนั้นไปจนอีเมียไงมันอ่ะ แต่ลูกอีแม่สาวกระทากันนั่นเด้กับบักนาอยู่
อันนี้ได้ลูกมันอีกแม่สาว
เออก็ได้บักนาอยู่ไว้ แม่บ่อยู่นะอยู่ว่าไปน้ำเขาต้องสองต้องสอง
ได้20,000 นี่เด้อ
ท่าน ได้ท่านอันเอาลูกน้ำเขาให้35,000 นี่เขาให้มันก็ให้บักนาอยู่บักนาอยู่ไว้ ไปว่าขายดอกสู
ว่าพอแล้วค่ะจังไปนะ
แม่นี่
ถ้าจะมาเก็บของที่ไหนว่าเงี้ยมีเรื่องเนี่ย
ที่กินสาร
มันเงี้ยได้หรอ
เจ้าของเฮียนก็ไปใส่ราคาเนี่ย
พวกเขามานี่นะ นี่แกงโตนี่แกงสองนี่สองสองห้องสองนี่พูดอีกหนึ่งเนาะ
พอไป
มือ
มันยังผสมแล้วคือตำรวจ
บ่
พอแล้ว
พอไป
พอจะไรพอจะยืนมั้งเลย
มี
นี่ ขาไว้ก็เสียงเด็ก
โดยพอแล้ว
เดี๋ยว
นั่นนั่นนั่นก็จะได้
ยังอีกละ มันตดอยู่นี่เห็นบ่เนี่ย
มันสด
ให้มายืนมั้งแม่ มันนั่นดอกค่ะมันหดบ่ได้เด้นี่น่ะ เพิ่นเขายาวๆอยู่พุ่นน่ะ
ดึงเบิ่งดึงเบิ่งดึงเบิ่ง
พุ่นน่ะ
หมดปะ
โมตาตี
ตามขอบปง
ให้แม่ยังมาเมืองว่าบ่เสีย
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
ผู้เชี่ยวชาญในเบิ่งดูผู้เชี่ยวชาญ
เอาลงเป็นเรื่องอยู่วัดมือ หมดอยู่ละหมดมาให้อีกนะให้อีกเอามามา มันสิแยนขึ้น
ใส่น้ำอีกปะนะเช้าหด กำลังหดอยู่
เอาไม่รุดมันยันขึ้นร่วมขึ้นพร้อมได้ไหมเออ
คนน่ะเสี้ยนเสี้ยนมือจกอะ หืม สองคนคืออุบาทแท้บัดนี้
ไม่บาดตัว เรียนบอกจะสาดไปข้อบัดนี้ ยังงานเนาะ
เดี๋ยว
งานนั่นพอดีละ
ไปเนาะ
ได้ยี่หรอบ่อยู่
ไม่
โอ้ย อย่าเอา
ไม่ยังอ่ะ
โคกมองเลยบัดนี้โคกมองมันเด็ดโคกมองมันกระเติงเอาไหมค่อยๆตำจะขึ้นไว้
จะเดินแห้งไหม
เดินเงี้ยเออได้ยี่หรอ
เดินเป็นจังหวะได้ไหม
เออ
นอน
งัดอันนี้ไปใส่นั่นเออ เออ
หมูอื่นมาเนาะ
ไปเรื่อยๆแม่มาลองตอมใหญ่ตัว
หมูมือมาเนาะดิ
มือมันไม่ค่อยจะอีกเหรอ
นี่ห่าง มันไม่ดุน
เขามาให้ลุงกันนักโคตร
เออมันนัก
หนัก
เหมือนน้องมันเดียว
หนักแห้งหนักแห้งไปเฮ็ดมาแล้ว
มันต่ำกว่า มันมีน้ำขับมันยัง เห็นบ่ พอล้มกัน
นักหลายกับว่าไหวตายคน
นักหลายเขาก็
เขาก็เย้าตัว
เพราะว่ามันแหลกไว้
แหลกก็สร้าง นักตายดึงมาสั่งพญาไม่กินว่าขาหลุดเขาอังนะตอนมันอังเลยไปเลยไปพุ่นเทียนึงแหม
เนี่ยผู้ใด
นี่นี่ติ
มันมีหลายครกปานนั้นบ่
บ้านเฮา
บ้านตู้หมดเหรอ
บัดนี้ก็เลยว่าเอานี่ อยู่นี่มันคนมันหลายเนาะมันอังน้ำรอคิวกัน
น้ำแดงที่ดีเลยไอ้คน
แม่
เหลืออยู่น้ำเย็นไว้
พ่อเหรอพ่อว่า เอาไปรอเบิ่งรอเบิ่ง
แต่ว่ามันอันนี้เดี๋ยวมันพองแล้วนี่เอาได้อยู่ดอก
ไอ้เดี๋ยวละเอ่ะ
เขาเข้ามาได้
พวกพระเดชค่ำอ่ะ
ทำไมทำได้แล้วได้แล้ว
เสร็จแล้วจ้าเอาใส่หม้อไปปั่นที่นี่ เอามาจับเนียนมามีมือ เอาใส่หม้อไปปั่นแผ่นบัดนี้
เซียนน่ะ มีเขาเราออกดีเลยมัน
มึงซิมมาเหรอวะเลย
บ่ซิ
เห็นไหม
เอาละเอาเนี่ยมีแค่นึงวะ
ไปเฮ็ดแผ่นในบัดที่นี่
มันหวานบ่
ได้เลยกูอิ่มแล้วกูจุกอันห้านี่แล้วกูกินมาได้ทิมไห่หมูเนาะ
ยิงตัวแตกเลย
ไอ้สิพี่เด้งเราไป
ตำติดแล้ว
ตั้งโคกไว้
ล้างโคกไว้
ผู้ใดสิล้างเนี่ยผู้ใดล้าง
ก็นี่ดีน้ำเขานี่เขานี่ดี
เจ้าภาพเดี๋ยว
เจ้าภาพล่างแล้วก็สิมัดอีกตัว
จ้ะห่อไว้เดี๋ยวผู้หลังมันก็สิมาตามอีกจากโคกมอง ปิดไว้
เนี่ยเรียบร้อย